สวัสดีครับ บทนี้ก็เป็นบทที่สามแล้วนะครับ ในการสร้างเกมด้วยโปรแกรม อาร์ พี จี Maker เอ็ม วี บทที่สามนี้จะมาพูดถึงการสร้างสิ่งกีดขวาง และก็เงื่อนไขการผ่านสิ่งกีดขวางนะครับ ตามเข้ามาเลยนะครับ เราก็ไปที่ตัวเกมที่เราสร้างไว้ตั้งแต่บทที่หนึ่งไม่ต้องลบนะครับ ก็จะใช้ประกอบการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่บทที่หนึ่งมาละเราได้สร้างตัวเกมไว้ ของผมเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ ตัวเกมที่ผมสร้างขึ้นมา ท่านจะสร้างเป็นอะไรก็ได้ เก็บไว้ที่ไหนก็ได้ ก็เข้าไปที่ท่านเก็บไว้นะฮะ แล้วก็เข้าไปในไอคอนตัวนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกไป เพื่อทำการสร้างเกมต่อจากบทที่สองเอาละครับ บทที่สองเราได้สร้างจนถึงที่ตัวร้ายอยู่ในถ้ำก็คือตัวเอกเนี่ยเดินผ่านทางมา เดินมาเข้าถ้ำเข้าถ้ำเสร็จเจอตัวร้ายฆ่าเลย แต่ทีนี้มันจะง่ายไป เราจะเพิ่มเงื่อนไขด้วยการมีสิ่งกีดขวาง เราก็เลือกกำแพงสิ่งกีดขวางไว้กำแพงอะไรลายไหนอ่าของผม เราก็ที่เริ่มการวาดก่อน เอาลองกำแพงไฟเว้นช่องไว้หนึ่งช่อง อ่า แล้วก็กดตรงนี้เพื่อให้เป็นผนังสมบูรณ์แบบ อืม แล้วก็กดที่ Event เราก็ทำสิ่งที่กีดขวางไว้ ดับเบิลคลิกไป อ่า เอารูปอะไรดี อืม เอาอะไรกีดขวางดี อ่ะ ได้ละ เอาหินกีดขวาง แล้วโอเค จะเป็นรูปหิน เห็นไหมฮะเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้กันความสับสนได้ หิน กีด ขวาง อ่า โอเคไป จะมีหินกีดขวางละ เห็นไหมฮะ หินกีดขวาง อ่า เราจะใช้อะไรผ่านหินนี้ไป เอาเป็นระเบิดเราก็จะต้องมีไอเทมระเบิด เราก็ไปเพิ่มไอเทมเป็นระเบิดก่อน ไปที่ to database item ตัวโปรแกรมจะให้มาสี่ชิ้นนะฮะ เราสามารถเพิ่มได้ชิ้นที่ห้า หก เจ็ด แปด ถึงสิบได้เพิ่มตัวนี้ เชงเห็นไหมเห็นเลขสี่นะฮะ มันมีแค่สี่ชิ้น เราจะเลือกเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็ได้ผมเอาเป็นสักสิบชิ้น อ่ะ โอเค ปุ๊บ มันก็จะมีช่องให้สามารถทำไอเทมได้เพิ่มมาจนครบสิบชิ้น อืม เราก็มาสร้างล็อกที่ห้านี่เป็นระเบิด พอได้ชื่อ item แล้ว ใส่รูป ดับเบิลคลิกไปหารูปที่มันดูเป็นระเบิดที่สุด ถ้าไม่มีเราก็สามารถเพิ่มเองได้นะฮะ ใช้ Photoshop เพิ่ม อันนี้เราเอาไว้ก่อน เอาไว้ระดับสูงๆก่อนนะครับ ค่อย วิธีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้มัน advance ขึ้น ตรงนี้เหมือนระเบิดที่สุดแล้วครับ อ่า ตรงนี้ ปุ่มเลือกนี้ แล้วก็โอเค จะได้ชื่อ ได้รูป อันนี้จะเป็นคำบรรยายให้ให้ item ดูน่าสนใจมากขึ้น เราจะเขียนว่า มันคือ ระเบิด ที่รุนแรง ใช้ในการระเบิด เหมือง อ่า มันจะทำให้ item ดูแล้วน่าติดตาม ก็ เราได้ละ กด save ไป โอเค เราได้ item ระเบิด item ระเบิดจะหาจากที่ไหน เราจะทำหีบเพื่อเก็บระเบิด เอาหีบวางไว้ตรงนี้แล้วกันฮะ ดับเบิลคลิกไป อันนี้ก็ตั้งชื่อหีบ หีบระเบิด เราตั้งชื่อให้ละเอียดที่สุด เวลาเราย้อนกลับมาแก้ไขหรือดูมันก็จะง่ายขึ้นนะฮะ รูปภาพก็จะเอารูปหีบ หีบ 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 อ่า ตรงนี้ เลือกลายตามใจเลย เราเอาลาย ลายไม้ไปนะฮะ หีบปุ๊บ โอเค ลาพอมีหีบเสร็จตรงนี้ ฮะ เราจะมาเอาระเบิดที่หีบ โดยใช้คำสั่ง เมื่อเราสำรวจหีบปุ๊บ คำสั่ง ที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่ง ฝั่งขวานะฮะ ล็อก ล็อกนี้ เนี่ย ตรง change item เนี่ยฮะ change item กดปุ๊บ จะได้ item อะไรก็เลือก ไปที่ระเบิด ติ๊กตรงนี้ถูกแล้ว กี่ชิ้น หนึ่งชิ้นถูกแล้ว ก็โอเค อ่า เมื่อเราสำรวจหีบ เราจะได้ item แล้ว สร้าง new event ใหม่ ไปหน้าสองนะฮะ ให้ท่านติ๊กตรง save switch แล้วเลือก A อันนี้ก็เอาเป็นรูปหีบ หีบที่โดนเปิดแล้ว อ่า เนี่ยฮะ ฝามันเปิดอยู่ ก็กดไป อืม เมื่อเราเก็บหีบให้มันเปิด set switch A แล้วก็ไปเมื่อได้ของก็ให้ set switch A เปิด ไปที่ set switch A เปิด อ่า โอเค เมื่อฮีโร่เดินมาที่หีบ ใช่ไหมฮะ เราเข้าไปดูคำสั่ง จะได้ระเบิดหนึ่งอัน แล้ว save switch A จะเปิด มันก็ไปที่หน้าสอง หีบปิดนะครับ หน้าแรกหีบปิด หน้าสองหีบจะเปิดแล้ว save switch A เปิดก็หมายถึงว่าเปิดมาหน้านี้ อ่า โอเค เมื่อได้ระเบิดแล้ว แล้วก็มาที่หิน เราก็ใส่คำสั่งที่หินต่อ อ่าคำสั่งที่หินก็คือ double click ไป คำสั่งตรวจเช็คเงื่อนไขอยู่หน้าที่หนึ่งนะฮะ อยู่คำสั่งนี้ หน้าที่หนึ่งล็อกนี้อันแรกเลยนะฮะ กดเข้าไป เป็นคำสั่งตรวจเช็คเงื่อนไขด้วย item ถ้าตรวจเช็คเงื่อนไขด้วย item มันจะอยู่หน้าสี่นะครับ item จะอยู่หน้าสี่ เห็นไหม item แล้วก็ติ๊กตรง item แล้วก็ระเบิด อืม ระเบิดไป แล้วโอเค เอาละครับ ก็ save ไป นี่ ตรวจเช็คเงื่อนไข ถ้ามีระเบิด จะทำการแสดงแอนิเมชันระเบิด เราก็ไปดูแอนิเมชันก่อนว่าเราจะเลือกอันไหน ก็โดยการที่ to database animation ท่านก็เลือกตามใจชอบเลยในการเลือกได้ทีละอันทีละอัน แล้วกด play ดู play ตรงนี้ฮะ มันจะเป็นแอนิเมชันเห็นไหมครับเนี่ยแอนิเมชันเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมฮะผมเอานี้ด้วยกัน ดูให้มันคล้ายกระตุกเล็กน้อยฮะก็เป็น Hit Thunder อันที่ห้าโอเคฮะ ผมก็จะเป็นแสดงแอนิเมชันการแสดงแอนิเมชันอยู่หน้าที่สองตัวนี้ฮะ โชว์แอนิเมชันนะครับปุ๊บ แสดงตรงไหน แล้วก็แสดงตรงหินกีดขวางครับ เพราะเพราะว่าหินจะระเบิด แล้วก็เลือกที่หินกีดขวางนะฮะที่เราตั้งชื่อไว้ อ่า หินกีดขวางนี่นะฮะ หินกีดขวางตั้งชื่อไว้ แล้วก็เลือกอันที่ห้า Hit Thunder ที่ที่เราดูเมื่อกี้นะฮะ เราก็เลือกไป แล้วก็กดโอเคนะฮะ เมื่อเรามีระเบิดแล้ว ถ้าเรามาสำรวจมันก็จะแสดงแอนิเมชันระเบิดที่หินกีดขวาง อ่า แล้วก็หินจะต้องหายไปแล้วก็เปิดหน้าใหม่ หน้าที่สอง แล้วก็ติ๊กที่ set switch A เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องใส่รูป เพราะหินมันถูกถูกระเบิดหายไปแล้ว กด save ไว้ก่อน แล้วย้อนกลับมาหน้าหนึ่งใหม่ ก็เปิดคำสั่ง เปิด set switch หน้าที่หนึ่ง set switch A on ถูกต้อง เอาละครับ เมื่อเรามีระเบิดเรามาที่หิน ใช่ไหมครับ double click ไป ถ้าถ้ามีระเบิด มาที่หินสำรวจที่หินปุ๊บ จะโชว์แอนิเมชันระเบิดหินกีดขวาง โชว์ระเบิด แล้วทำการเปิดไปหน้า set switch A คือหน้าสองคือ A รูปจะไม่มีหินระเบิดหายไปแล้วอ่า แต่เราสามารถเพื่อ เพื่อผู้เล่นจะได้รู้ว่าทำไมถึงผ่านไม่ได้หินถึงไม่ระเบิด เราก็จะติ๊กเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาโดยการ กดตรงนี้ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็ edit อ่าเราสามารถติ๊กตรงนี้นะฮะ create เงื่อนไขขึ้นมา ติ๊กเข้าไป โอเค เห็นว่าจะมีช่องใหม่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ เราก็บอกไปว่า ใช้คำสั่ง show text เลยนะครับ หน้าหนึ่งบอกว่า ท่าน ไม่มีระเบิด ไม่สามารถ ผ่านได้ อ่าโอเคไป โอเคไป คราวนี้ถ้าหากว่าเราตัวเอกเดินมาตรงนี้แล้วสำรวจหิน ถ้าไม่ได้เก็บระเบิดที่หีบสมบัติมันก็จะบอกว่าท่านไม่มีระเบิดไม่สามารถผ่านได้ แต่ถ้ามีหินก็จะระเบิด แล้วก็ จะเปิดสวิตช์ A ไว้หน้านี้หินก็จะหายไป ลองดูนะครับ ทดสอบเกมดู เอาละครับเราจะเดินไปหา ตัวร้าย เกมเริ่มจะ มีรายละเอียดมากขึ้นฮะ ติดตามไปบทต่อไปจะมีวิธีนู้นวิธีนี้มาบอกกันเรื่อยๆอ่าเข้าไปปุ๊บ นะมีหินอยู่จะเดินยังไงก็เดินผ่านไม่ได้เพราะหินมันขวางทางไว้ อืมกดสำรวจดู ก็จะบอกว่าท่านไม่มีระเบิดไม่สามารถผ่านได้จะสำรวจกี่ครั้งก็เป็นจะเป็นแบบนี้แหละ ท่านไม่มีระเบิดไม่สามารถผ่านได้อ่าไปหาไม่ได้จะปีนกำแพงก็ไม่ได้ฮะ ท่านต้องเก็บระเบิดก่อนสังเกต สังเกตรูปหีบปิดอยู่นะฮะพอเก็บระเบิดเสร็จเราตั้งไว้ให้มันเป็นรูปเปิดใช่ไหมครับแล้วก็ดู อ่าปุ๊บอ่าหีบเปิดแล้ว เราก็ดูว่าเรามี item ระเบิดหรือยัง กด X กดที่ กด Z ที่ item นะ item นี้นะปุ๊บ เห็นไหมเรามีระเบิดแล้วเห็นไหมครับ มีหนึ่งลูก บรรยายก็มันคือระเบิดที่รุนแรงใช้ในการระเบิดเหมืองที่เราตั้งค่าไว้ ดูมีราคาขึ้นมาทันทีเลยอ่า พอนี้เราเก็บระเบิดแล้ว นะสังเกตหีบเปิดเราก็จะมาระเบิดตรงนี้ เราเราทำการตั้งไว้ว่าถ้ามีระเบิดหินก็จะระเบิดแล้วหายไป เห็นไหมครับ อ่าหายไปแล้วเราก็เดินผ่านไปหาศัตรูได้ โอเคครับบทที่สามก็ขอจบเพียงเท่านี้ บทต่อไปจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ